สวัสดีครับผู้ฟังทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องราวหนึ่งที่น่าสะเทือนใจมากๆ ที่อยากจะมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องที่สื่อเกาหลีรายงานออกมา แต่พอได้อ่านคอมเมนต์ของชาวเกาหลีแล้ว มันทำให้เห็นอะไรหลายอย่างมากเลยครับ เรื่องมันเริ่มต้นจากสาวอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่ง มีผู้ติดตามประมาณ 30,000 กว่าคน เธอหายตัวไปอย่างกระทันหัน หลังจากนั้นไม่นานก็มีรูปภาพและคลิปวิดีโอของเธอแพร่กระจายไปทั่วโซเชียลมีเดียในจีน ภาพที่เห็นมันช่างน่าตกใจมากครับ เธอเดินเตร่อยู่ตามถนนในกัมพูชา ผมยุ่งเหยิงไปหมด สวมแว่นกันแดดกลับหัว แต่งตัวไม่เข้าฤดูกาลเลย ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือขาของเธอเต็มไปด้วยรอยช้ำและบาดแผล บางภาพเห็นเธอถือภาพเอ็กซเรย์ข้อเข่าอยู่ในมือ มันดูเหมือนคนที่ถูกทรมานจนสภาพจิตใจพังทลายไปแล้วครับ ตามรายงานบอกว่าเธอออกเดินทางไปกัมพูชาเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้ว เพราะมีคนเสนองานที่ได้เงินดี แต่พอไปถึงกลับถูกแก๊งอาชญากรรม ลักพาตัว ทำร้ายร่างกาย ทรมาน และบังคับให้ค้าประเวณี หลังจากนั้นเธอก็ได้รับบาดเจ็บทั้งทางร่างกายและจิตใจ จนต้องเร่ร่อนอยู่ตามถนน ชาวเน็ตติดตามเรื่องนี้กันอย่างมาก พวกเขาตรวจสอบ IP address ของโพสต์สุดท้ายของเธอ แล้วพบว่ามาจากกัมพูชาจริงๆ และมีคนบอกว่าเธอถูกแฟนหนุ่มของเธอเองหลอกให้ไปด้วยคำว่า งานเงินดี พ่อแม่ของเธอแจ้งความหาตัวไปนานแล้ว จนกระทั่งวันที่ 3 มกราคม สื่อท้องถิ่นรายงานว่าพบตัวเธอแล้วที่โรงพยาบาลในเมืองซีฮานุกวิล สถานทูตจีนประจำกัมพูชา ก็ออกมาประกาศว่าจะช่วยเหลือให้เธอกลับบ้านเกิด ตรงนี้สิครับ พอข่าวออกมา ชาวเกาหลีก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมาก และผมอยากจะอ่านคอมเมนต์บางส่วนให้ฟังนะครับ เพราะมันสะท้อนอารมณ์และความคิดของพวกเขาได้ชัดเจนมาก มีคนคอมเมนต์ว่า ผมนึกว่าเป็นคนเกาหลีทำไมสื่อโง่จัง อันนี้โดนใจเยอะเลยครับ มีคนตอบว่า ใช่ ดูคอมเมนต์แล้วถึงรู้ว่าเป็นคนจีน คือชาวเกาหลีหลายคนบ่นว่า สื่อทำข่าวแบบนี้โดยไม่บอกสัญชาติตั้งแต่ต้น มันทำให้เข้าใจผิดไปว่าเป็นคนเกาหลี อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า เรื่องแบบนี้ต้องระบุสัญชาติให้ชัดเจน เราไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องของคนประเทศอื่น และทำไมต้องเอาข่าวจีนมาเล่าด้วย เลิกดูข่าวจีนได้แล้ว เห็นไหมครับ พวกเขารู้สึกว่าสื่อเกาหลีควรโฟกัสที่เรื่องภายในประเทศมากกว่า แต่ที่น่าสนใจคือมีคนคอมเมนต์เกี่ยวกับตัวเลขผู้ติดตามด้วยนะครับ มีคนบอกว่าในจีนที่มีประชากร 30,000 คนน่ะ มันเป็นแค่คนธรรมดาไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์หรอก อีกคนตอบว่า ใช่ ในจีนถ้า 30,000 เหมือนคนทั่วไป ต้องหลักล้านถึงจะเรียกว่ามีชื่อเสียง คือ พวกเขาเห็นว่าสื่อพยายามทำให้เรื่องนี้ดูใหญ่โตเกินจริง มีคอมเมนต์ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่ง คนนี้เขียนว่า ดูที่คอนะครับ ดูเหมือนมีลูกกระเดือกใหญ่มาก นี่ผู้ชายหรือเปล่า มีหลายคนตอบว่า ใช่ ดูที่ลำคอแล้ว สงสัยว่าเป็นผู้ชาย อันนี้มันแสดงให้เห็นว่า ชาวเน็ตก็พยายามวิเคราะห์รายละเอียดจากภาพด้วย คอมเมนต์ที่โดนใจหนักๆ มีคนเขียนว่า พวกเขาหักขาเธอทำไมไม่บอกล่ะ ได้ยินว่าหักขาเพื่อขู่เอาเงินจากพ่อแม่เธอ อันนี้สยองมากครับ ถ้าเป็นจริงแล้วมันโหดร้ายมาก มีคนบอกอีกว่ามันต้องเป็นยาเสพติดแน่ๆ และอีกคนตอบว่า ยาเสพติด การข่มขืน การทำร้ายร่างกาย ทั้งหมดนี้ในไม่กี่เดือนก็ทำให้คนกลายเป็นแบบนี้ได้ อันนี้น่ากลัวมากครับว่าภายในเวลาไม่กี่เดือน ชีวิตคนหนึ่งสามารถพังทลายได้ขนาดนี้ คอมเมนต์ที่ผมประทับใจมากคืออันนี้ครับ กัมพูชาต้องตัดเงินสนับสนุนทันที เงินภาษีของประชาชนมันสูญเปล่า ทำไมต้องให้เงินกับประเทศอาชญากรรมแบบนี้ มีคนตอบเห็นด้วยเยอะมากบอกว่า ใช่ กัมพูชาเป็นประเทศที่รัฐบาลเองก็มีส่วนสนับสนุนแก๊งอาชญากรรม มีคนเขียนเตือนอีกว่า แก๊งอาชญากรรมกำลังย้ายฐานไปดูไบแล้วนะ พวกเขาหาล่ามภาษาญี่ปุ่นในดูไบ ถ้าไปก็จะเจอแบบนี้แหละ อันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก ว่าแก๊งเหล่านี้กำลังขยายไปที่อื่นด้วย คอมเมนต์ที่ทำให้คิดตามอีกอันคือ องค์กร Boys Fishing พวกนี้ต้องถูกจัดการเหมือนแก๊งยาเสพติดระหว่างประเทศเลย พวกนี้อันตรายมากเท่ากัน เกาหลีเองก็ต้องทำแบบนี้ด้วย มันแสดงให้เห็นว่าปัญหานี้มันไม่ได้จำกัดแค่จีนหรือกัมพูชา แต่มันแพร่กระจายไปหลายประเทศแล้ว มีคนคอมเมนต์อีกว่าจีนนิ่งเฉยเลยเวลาพลเมืองของตัวเองโดนทำร้าย เพราะจีนกับกัมพูชาเป็นหุ้นส่วนกันอยู่แล้วเหรอ อันนี้น่าสนใจครับ เพราะมันตั้งคำถามว่าทำไมรัฐบาลจีนไม่เข้ามาจัดการอย่างจริงจัง อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ในกัมพูชางานเงินดีมันไม่มีหรอก ทำไมไม่คิดกันบ้าง ว่าทำไมประเทศที่ยากจนกว่า เราถึงจะจ่ายเงินสูงได้ ต้องคิดตามระดับประเทศสักหน่อย อันนี้เป็นเหตุผลที่สมเหตุสมผลมากครับ คนที่ตกหลุมพรางพวกนี้มักจะคิดไม่รอบคอบว่า ถ้างานดีจริงทำไมต้องไปหาในประเทศที่ด้อยพัฒนากว่า มีคนเขียนว่าแค่งานเงินดีก็ไม่มีในประเทศตัวเองแล้ว ไปหาที่กัมพูชาได้ไง มันไม่สมเหตุสมผลตั้งแต่แรกแล้ว และอีกคนเสริมว่างานเงินดีส่วนใหญ่มักจะเกี่ยวข้องกับการขายตัวเองในรูปแบบต่างๆ คอมเมนต์ที่น่าสนใจอีกอันคือ ผมเห็นใน PD Notebook รายการข่าวสืบสวน พวกคนที่ติดต่อเหยื่อเขา บอกตั้งแต่แรกเลยว่าเป็นงานฟิชชิ่ง แต่คนก็ยังไปอยู่ดี คือพวกเขารู้อยู่แล้วว่าเป็นอะไร อันนี้ถ้าเป็นจริงมันก็น่าคิดนะครับ แปลว่าบางคนรู้ว่าเสี่ยง แต่ก็เลือกที่จะไปเพราะอยากได้เงิน มีคนคอมเมนต์เรื่องการประท้วงของคนกัมพูชาในเกาหลีว่า พวกคนกัมพูชาที่อยู่ในเกาหลี เห็นประท้วงเรื่องที่เกาหลีส่งอาวุธให้ไทย แต่ทำไมไม่ไปประท้วงรัฐบาลประเทศตัวเองที่ทุจริตและสนับสนุนแก๊งโกงล่ะ ปัญหาอยู่ที่รัฐบาลกัมพูชาเอง นี่อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากครับ คนหนึ่งเขียนว่า ขอบคุณที่รอดชีวิตมาได้ ต้องขอบคุณเรื่องนี้ก่อน อันนี้เป็นความรู้สึกที่เห็นอกเห็นใจจริง ๆ ครับ ท่ามกลางคอมเมนต์ก็ยังมีคนที่รู้สึกดีใจที่เธอรอดชีวิตมา มีคนเขียนเตือนว่า เด็กหนุ่มเด็กสาวฟังนะครับ ในโลกนี้ไม่มีงานเงินดีแบบง่ายๆหรอก อย่าหวังรวยทางลัด อันนี้เป็นคำเตือนที่ดีมากครับ คอมเมนต์ที่ทำให้คิดอีกอันคือ รัฐบาลกัมพูชารับเงินจำนวนมหาศาลจากแก๊งอาชญากรรมพวกนี้ มันเป็นระบบที่รัฐบาลเองก็มีส่วนร่วมอยู่ ถ้าเป็นแบบนี้จริง มันก็ยากที่จะแก้ปัญหาได้ครับ เพราะตัวรัฐเองก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหา มีคนเขียนว่า ไทยกำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง ควรรุกเข้าไปทำลายแก๊งพวกนี้ให้หมดสิ้น นี่น่าจะหมายถึงการปราบปรามแก๊งอาชญากรรมในเขตชายแดนนะครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ตอนนี้คนเกาหลีหลายหมื่นคนถูกจับไปในกัมพูชา มีภาพและวิดีโอแพร่กระจายอยู่ทั่วไป แต่ทำไมไม่มีสื่อไหนรายงาน ทำไมไม่มีการช่วยเหลือ แม้ว่าจะมีเรื่องทุจริตเกี่ยวข้องก็ตาม ประชาชนทุกคนต้องร้องเรียกให้ช่วย อันนี้ถ้าเป็นจริงมันเป็นเรื่องใหญ่มากครับ มีคนคอมเมนต์เรื่องซังรี่ อดีตสมาชิกวงบิ๊กแบงซังรี่เคยไปบอกว่ากัมพูชาเป็นสวรรค์บนดิน เขาต้องถูกสอบสวนด้วย มีคนเห็นด้วยเยอะมาก คอมเมนต์ที่น่าเศร้าอีกอันคือ กัมพูชาต้องล่มสลายแล้ว สร้างใหม่ทั้งหมดถึงจะกลับมาปกติได้ มันแสดงให้เห็นว่าปัญหามันลึกและกว้างขนาดไหน มีคนเขียนว่า ระวังนะครับ ไว้มีคนเกาหลีหลายคนไปหาย ปรากฏว่าไปอยู่ที่ลาวหรือเมียนมาแทน อันนี้เตือนว่าไม่ใช่แค่กัมพูชา แต่หลายประเทศในภูมิภาคนี้มีปัญหาเหมือนกัน คอมเมนต์ที่น่าสนใจคือ อย่าไปกัมพูชาเด็ดขาด ดูผู้หญิงคนนี้สิ อันตรายขนาดไหน แม้แต่สถานที่ปลอดภัยอย่างเกาหลีก็ยังมีอันตรายได้ ทำไมต้องไปที่อันตรายกว่า เห็นไหมครับ แม้แต่คนเกาหลีเองก็เตือนกันไม่ให้ไป มีคนคอมเมนต์ว่าสื่อเอาเรื่องนี้มารายงานเพราะอยากเตือนคนเกาหลีไม่ให้ตกเป็นเหยื่อแบบเดียวกัน แม้เรื่องนี้จะเป็นเรื่องของชาวจีนก็ตาม อันนี้เป็นมุมมองที่สร้างสรรค์ครับ คอมเมนต์ที่ผมชอบอีกอันคือ อาชญากรรมมันไม่เลือกสัญชาติ คนเกาหลีก็ต้องระวังด้วย นี่คือข่าวเตือนภัย เห็นไหมครับ ไม่ใช่ทุกคนที่มองแง่ลบ บางคนก็เข้าใจว่าสื่อพยายามเตือนภัย มีคนเขียนเตือนอีกว่า หยุดไปกัมพูชาเถอะ จนกว่าปัญหาแก๊งอาชญากรรมจะถูกกำจัดไปให้หมด และอีกคนตอบว่า แม้แต่ไปท่องเที่ยวก็ไม่ปลอดภัย คอมเมนต์สุดท้ายที่อยากจะอ่านคือ เรื่องนี้สอนเราว่าในโลกนี้ไม่มีเงินฟรี ถ้ามีใครเสนออะไรที่ดีเกินจริง ต้องคิดให้รอบคอบก่อน อย่าเพิ่งเชื่อ อันนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญมากครับ เรื่องราวของสาวคนนี้มันเป็นมากกว่าแค่ข่าวทั่วไปครับ มันเป็นเรื่องที่เตือนใจเราทุกคนให้ระมัดระวัง โลกนี้มีคนเลวอยู่เต็มไปหมด และบางครั้งคนที่เราไว้ใจที่สุด อย่างแฟนหรือเพื่อน อาจกลายเป็นคนที่ทำร้ายเราได้ จากที่อ่านคอมเมนต์ของชาวเกาหลีมา มันทำให้เห็นว่าพวกเขาก็กังวลเรื่องนี้มากเช่นกัน บางคนโกรธที่สื่อไม่ระบุสัญชาติ บางคนเห็นอกเห็นใจเหยื่อ บางคนเรียกร้องให้รัฐบาลเข้ามาจัดการ และบางคนก็เตือนภัยให้คนรุ่นใหม่ระวังตัว ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องนี้ยังไม่จบครับ แม้เธอจะรอดชีวิตมาได้ แต่บาดแผลทางจิตใจที่เธอได้รับ อาจจะติดตัวเธอไปตลอดชีวิต และยังมีอีกหลายคนที่ยังคงติดอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นชาวจีน ชาวเกาหลี หรือคนจากประเทศอื่นๆ ผมหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นบทเรียนให้กับทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานที่เสนอเงินดี คำชวนไปเที่ยวต่างประเทศ หรืออะไรก็ตามที่ดูดีเกินจริง ให้คิดให้รอบคอบก่อนทุกครั้ง เพราะบางครั้งการตัดสินใจผิดพลาดเพียงครั้งเดียว อาจเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาลครับ นี่คือเรื่องราวที่ผมอยากจะแชร์ให้ฟังวันนี้ครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ